ครับผมก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เราจะมาแกะกล่องกันนะครับนะก็เป็นช่วงที่ยังคงเก็บตัวอยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกไปข้างนอกกันอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ทีนี้การปลูกต้นไม้ของเราเนี่ยก็ต้องการปุ๋ยเนาะทีนี้ก็เลยแบบว่าเอาไงดีนะจะออกไปซื้อก็ลำบากนะครับ ปุ๋ยที่มีอยู่ก็ใกล้หมดแล้วก็เลยสั่งชุดไส้เดือนเข้ามานะครับ มาลองเลี้ยงไส้เดือนเองเลยละกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ นะครับก็อันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่ปลูกต้นไม้เอง แล้วก็ใช้ปุ๋ยไม่เยอะนะครับ หรือจะ ใช้เพื่อการศึกษาก็ได้นะครับสำหรับ บ้านไหนที่หากิจกรรมให้เด็กๆทำช่วง เรียนออนไลน์อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนเพิ่มเติมที่ พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถทำให้เด็กๆได้นะครับ อ่านะ ทีนี้มาดูกันครับว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้างเนาะ อันแรก ถุงนี้นะครับผมคิดว่าข้างในน่าจะเป็นไส้เดือนนะ อันนี้ อันนี้เป็นมูลไส้เดือนนะครับ ที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ให้แถมมาหนึ่งถุงนะครับ ส่วนกระดาษใบนี้ก็ เป็นคู่มือการเลี้ยงนะครับ คู่มือการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ แล้วก็ข้างในนี้จะมี อะไรเอ่ย อ๋อมีกล่องนะครับ มีกล่องที่เราจะใช้สำหรับเลี้ยงไส้เดือนนะครับ พร้อมฝาปิดเนาะ งั้นแปลว่าในถุงนี้นะครับ น่าจะเป็น ไส้เดือนพร้อม bedding มาเรียบร้อยแล้วนะครับ bedding คืออะไร bedding ก็คือ อ่าที่อยู่ที่กินของไส้เดือนนี่แหละครับนะ โดยทั่วไปนะครับ bedding ก็ จะ ทำมาจากขี้วัวนะครับ ส่วนใหญ่ทำมาจากขี้ขี้วัวนมไม่ใช่ขี้วัวเนื้อนะครับ เพราะเท่าที่คุยกันมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะบอกว่าในส่วนของการเลี้ยงวัวนมเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ในตัวหญ้าเนเปียเนาะหรือไม่ก็เป็นพวก ต้นข้าวโพดเอานะครับ เอามาสับเอามาป่นทั้ง ทั้งต้นนะครับ แล้วก็มีหัวอาหารบ้างมีกากถั่วเหลืองมีอะไรต่างๆนะครับ อาหารก็อาจจะแตกต่างจากวัวขุนใช่ไหมครับนะแล้วก็การทำตัว bedding เนี่ย นะครับ bedding ก็คือเอาขี้วัวเนี่ยนะครับ มาแช่น้ำเนาะ เดี๋ยวพูดไปแล้วก็เทไปนะครับ เพราะในถุงเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ อู้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องมาให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว bedding กับตัวไส้เดือนนะครับ ตัวไส้เดือนที่เราได้มานะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเหลือบเหลือบ ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินม่วงม่วงอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นไส้เดือนพันธุ์ เอ เอฟ นะครับ เอ เอฟ เนาะ ก็เป็น ไส้เดือนพันธุ์ที่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็กินดุกินเร็ว กินเร็วก็ให้มูลไส้เดือนให้ผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะนะครับ ก็ในตัว bedding นี่ก็ จะมีความชื้นนะครับ ประมาณเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ถ้ามันร้อนเนี่ยมันร้อนไส้เดือนก็จะหนีนะครับ เพราะเขาชอบอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นๆหน่อยนะ สักประมาณ สิบหก องศาอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้า bedding นี่นะครับ ก็คือตัว นี่นะครับ ตัวตัวขี้วัวนะครับ ที่เขาเอาไปแช่น้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ การแช่น้ำก็เพื่อทำให้ แก๊สต่างๆที่จะเป็นความร้อนเนี่ยออกไปนะครับ ทีนี้แช่น้ำนานเท่าไหร่นะครับ ก็ จะสามวันห้าวันเจ็ดวันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า สีของน้ำ จะเป็นยังไงนะครับ ยิ่ง แรกๆเนี่ยน้ำก็หืมสีเข้มปัดเลยนะครับ จากที่ผมเคยไปทำมาเนาะ พอเปลี่ยนน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับ น้ำก็จะค่อยๆใสขึ้นใสขึ้นนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ตัว bedding ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็น อาหารของตัวไส้เดือนด้วยนะครับ ก็สำหรับไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนหนึ่งตัวเนี่ยก็จะมีสองเพศในตัวเดียวกันนะครับนะเขาจะมีทั้งเพศผู้และเพศเมียในตัวเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถอ อยู่แล้วก็ผสมพันธุ์วางไข่กันได้นะครับ นี่นะครับ ตัวไส้เดือนเห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะ เยอะ นะครับเนาะ เนี่ยครับ อ่าก็กระจายกระจายเขามุดหนีลงดินไป ไม่ไม่ใช่ดินสิ ตัว bedding นะครับ หรือตัวบ้านมันเป็นทั้งบ้านและอาหารเนาะ ก็ นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเรา ใช้ทั้งบ้านและอาหารเป็นที่เดียวกันมันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ
อ่า อันนี้นะครับก็เป็น กล่องที่เราเลี้ยงไส้เดือนนะครับ อันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์เรามาดูกันว่า อ่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ อืม นี่นะครับก็ด้านบน ด้านบนของ ตัว bedding นะครับ ก็เป็นมูลไส้เดือนแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีความละเอียด น่าจะ นำไปใช้ได้ แต่เดี๋ยวผมจะรอเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับไอเศษใบไม้นะผมลองใส่ดูว่าดูว่าเผื่อเขาจะกินไหมก็ปรากฏว่ายัง เอ่อเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ไหนๆเปิดดูแล้ว เดี๋ยวผมจะพรมน้ำลงไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เพื่อช่วยให้ มีความชื้นนะครับ ก็ สองสามวันก็มาพรมสักทีนึง
Three weeks later.
อ่านะครับ ก็อันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมา จัดการกับไส้เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะ อ่าทางนั้นดูก่อนก็ได้นะครับ นี่ ตัวเห็นไหมครับว่ามูลไส้เดือนค่อนข้าง ละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกไปจัดการข้างนอกกัน วันนี้เราจะ เปลี่ยน bedding ให้ไส้เดือนนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัว เจ้า มูลไส้เดือนเนี่ยไปใช้งานนะครับ ส่วนเปลี่ยน bedding แล้วก็ <coughs> ผมไม่แน่ใจว่า เจ้าแตงกวาที่ผมใส่ไปเมื่อสามวันก่อนเนี่ยเขาจะกินกันหมดหรือยังนะ เดี๋ยวตอนเราไปคุยข้างนอกดูเราจะมาดูกันว่าหมดไหมนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูไส้เดือนกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว นี่นะครับก็เป็น หน้าตาของมูลไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกเนี่ย ผมคิดว่าเราจะต้องเอา มูลไส้เดือนนะครับ ขึ้นมาก็โอ้ละเอียดมากเลยนะครับ เนี่ยเราก็จะมียุบยับยุบยับเป็นไส้เดือนนะครับ เราก็เอา มูลไส้เดือนแยกออกมาก่อนเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเวลาเราเอามูลไส้เดือนไปใช้เนี่ย เราต้องเอาไป จริงๆถ้าจะใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อๆไปเนี่ย เราก็จะต้องเอาไปผึ่งลมก่อนสัก สองสาม ลมนะครับ เพื่อให้มันมีความแห้งนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นพวกแตงกวาที่ผมใส่ไว้เมื่อสามวันที่แล้วนะครับ ก็ดูว่าโอ้โหก็หายไป พอสมควรเลยนะครับ อ๋อนี่อันใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวนี้เราโยนให้ปลากินต่อเลยนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าใครทำ แบบมีเครื่องร่อนมีตะแกรงร่อนก็เอาร่อนต่อได้เลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยไม่ได้อ่า จะเอาไปขายใครหรืออะไรยังไงนะครับ เราก็ <coughs> ไม่ร่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใช้เลย ถ้ามีไข่ไส้เดือนหรือลูกไส้เดือนตัวเล็กติดไปก็ไปอยู่กับต้นไม้ของเราเองนะครับ ก็ให้เขา ทำหน้าที่ของเขาตรงนั้นนะครับนี่ครับไส้เดือนของเราก็ ค่อนข้างที่จะอันนี้เป็นตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยว เราแยกเลยแล้วกันนะครับวันนี้ไส้เดือนก็ อ่า เนี่ยครับ โหละเอียดมากเลยครับทุกคน เนี่ยจังหวะเราค่อยๆไล่เก็บ ที่ไอตัวมูลไส้เดือนข้างบนนี่ใช่ไหมครับเขาก็จะค่อยๆมุดหนีเราลงไปข้างล่างครับ เพราะฉะนั้นเราก็ก็จะไม่ค่อยเจอตัวไส้เดือนตรงนี้ แต่เดี๋ยวตอนจบเราจะเจอเขาอยู่ข้างล่างค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนี่ยเริ่มเริ่มเจอแล้ว โอ้นี่นะครับ ยังเป็นหลักฐานว่ากินมะแตงกวาแน่ๆนะครับ ทะลุมานี่เลยนะครับ เจ้าตัวน้อย อ่า มาอยู่นี่ก่อน อ่า นี่ครับ เจอไข่ไส้เดือนด้วย อันนี้นะครับก็เป็นไข่ไส้เดือนนะครับจะเห็นว่าเป็นเม็ดสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับก็ ในหนึ่งใบเนี่ยจะมีลูกไส้เดือนถึงห้าตัวนะครับทุกคนในหนึ่งหนึ่งหนึ่งใบของไข่ไส้เดือนจะมีลูกไส้เดือนถึงห้าตัวนะครับ <coughs> ก็ไส้เดือนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ <coughs> มีทั้ง ตัวผู้และตัวเมียอยู่ในตัวเองนะครับนะเวลาแต่เขาไม่สามารถผสมกันเองใน ในตัวตัวเดียวได้นะครับเขาก็ต้องใช้ตัวอื่นมาผสมนะครับไม่ใช่ว่ามีตัวผู้และตัวเมียอยู่ในตัวเดียวกันจะผสมพันธุ์กันเองในตัวได้นะครับไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ โหนี่ได้เยอะกว่าที่ผมคิดนะครับเนี่ย เรียกว่า กินหมดเลยทีเดียวนะครับ เราก็ได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่อนข้างเยอะเนาะแทบจะทั้งหมดนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวไส้เดือน หรือแบบบ้านไหนจะใช้วิธีเททั้งหมดแล้วเอามันร่อนทีเดียวก็ได้นะครับแต่ผมแบบค่อยๆ เก็บขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า เออมันลงไปข้างล่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เทเลยดีกว่า โอ้นี่นะครับพอเทออกมาก็นะครับ นี่ข้างล่างนี่ไส้เดือนเต็มเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ เรียกว่าเลือกไส้เดือนออกมาโอ้นี้เป็นค่อนข้างตัวใหญ่นะครับแล้วก็เลือกออกมา ต้องจับเบาๆเลยนะครับไส้เดือนไม่งั้นเดี๋ยวตัวเขาจะขาด ครับผมก็ไส้เดือนที่เราจับออกมานะครับก็เอามาไว้ในกล่องนี้นะ นะครับแล้วก็ ถ้าเราดูจากข้างล่าง เป็นไงครับมันก็จะมุดหนีลงไปข้างล่างใช่ไหมเราก็ เอามูลเดิมของเขาครับใส่ให้เขาหน่อยนิดนึงเขาจะได้แบบรู้สึกสบายใจเหมือนอยู่บ้านตัวเองนะนะครับแล้วก็ทีนี้เรากลับมาดูในกองนี้ครับ ในกองมูลไส้เดือนของเราใช่ไหมแล้วก็มาคุยดูว่าเผื่อมีลูกไส้เดือนบางตัวเนี่ยหลุดหลงอยู่ในนี้นะครับเพราะเราไม่ได้ร่อนเนอะแล้วก็ลอง หาดูนะครับหรือหาไข่ไส้เดือนที่ หลงหลุดรอดมานะครับเพื่อเอากลับเข้าไว้ใน ตรงนั้นแล้วก็ไปเลี้ยงต่อเนาะ
โอ้โห
นะครับตอนนี้ภูมิใจก็สนุกกับไส้เดือนของเขาอยู่นะฮะ
มันมันมันกระโดด
อ่านี่เจอไข่ไส้เดือนเพิ่มอีกแล้วนะครับนี่แล้วก็ใส่กลับเข้าไป มาเตรียม bedding อันใหม่สำหรับไส้เดือนกลุ่มนี้เลยเนาะ ก็เราใช้กล่องเดิมนะครับใครจะ ล้างทำความสะอาดก่อนก็ได้แต่เดี๋ยวเราจะใช้เลยแล้วกันนะครับเราก็เอาตัว bedding นะครับที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ นะที่เราแช่น้ำ ที่เราแช่น้ำเตรียมไว้แล้วนะครับใส่ลงไป ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า bedding เนี่ยมันก็คือ เอ่อขี้วัวนมหรือมูลวัวนมนี่แหละครับนะแช่น้ำ แต่สามวันห้าวันเจ็ดวันก็แล้วแต่นะครับ ใส่เข้าไป ใครจะใส่เฉพาะเอ่อตัว ขี้วัวก็ได้เนาะ แต่ว่าพวกไส้เดือนเนี่ยครับเขาก็ มีความสามารถในการย่อย พวกอินทรีย์วัตถุเนาะผมก็แบบมีเศษผักอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ อ่ะ ใส่ ทิ้งไว้ให้เขาก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครมีเยอะก็อย่าใส่ตุ้มเดียวหมดนะครับเราก็ใส่เขาเป็นชั้นๆนะพอใส่เสร็จก็เอาเนี่ยครับ ขี้วัวทับไว้ นะครับ พอปูทับไปเสร็จปุ๊บ อ่ะสมมุติว่าปูทับเสร็จหมดใครมีอีกก็เอาค่อยเอาลงมาไว้เพิ่มก็ได้นะครับมันก็จะได้เป็นชั้นๆไปเนาะ แต่นี้เราจริงๆใช้ขี้วัวอย่างเดียวก็ เพียงพอนะครับเราก็จะไม่ใช้เวลามากเนาะในการ อันนี้ยังไม่ค่อยแตกดีแล้วก็บี้ๆหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครอยู่ในเมืองใช่ไหมเราไม่สะดวกเอ่อที่จะ แช่ ขี้วัวเองหรือหาขี้วัวเองไม่ได้เนี่ยเราก็ สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับเขาก็มีขายเนาะ ก็โดยปกตินะครับผมก็จะเอ่อ ซื้อปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยจาก Lucky in Farm นะครับนะ Lucky in Farm เนาะ ก็ใช้แล้วก็ ดีนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยทางผู้ผลิตก็ ผลิตไม่ทันแล้วก็ลองเลี้ยงเองซะเลยนะครับแต่สำหรับชุดคิดชุดนี้นะครับผมได้มาจาก อบอุ่นฟาร์มมูลไส้เดือนนครปฐมนะครับสามารถสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันเนาะผมใช้อันนี้ไม่ได้มีค่าโฆษณาอะไรนะครับผมใช้จริงก็เลยเออโอเคบอกไปเลยว่าเราใช้ของเขานะครับก็เป็นการให้เครดิตกันไปนะครับ โอเค พอเราได้พอประมาณนะครับใส่ไว้พอประมาณเนาะเดี๋ยวเราจะเอา ไส้เดือนเนี่ยนะครับ ใส่กลับเข้าไป ก็ใส่ให้มีมูลเดิมของเขานะครับเขาได้รู้สึกว่าเออไม่แปลกที่แล้วเขาก็จะไม่ปีนหนีไปไหนนะอันนี้ก็ <coughs> อ่าเป็นการถ่าย ครบจบทั้งวงจรในการเริ่มเลี้ยงตอนแรกใช่ไหมครับจนถึงตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ไส้เดือนกลับลงไปแล้วดู แล้วกันนะครับว่าไส้เดือนมันจะ มุดลงไปข้างล่างด้วยความเร็วขนาดไหนนะครับมา
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ อ่านี่นะครับ